ฮัลโหล test ฮัลโหล
มาถึงบริเวณ
พี่จ่ายขอเสียงไมค์พี่ต้นไมค์ตั้งโต๊ะ
ใจกลางงานแล้วครับ
ขอเพิ่มเสียงนิดนึงอ่ะโอเคครับ
นี่เป็นซุ้มข้างในนะครับ
นี่พิธีกรตัวจริงมาแล้วครับพี่ตุ้มเรา <laughs> ผมพิธีกรตัวปลอม
ก็ไปวันนี้มีภารกิจนะคะ ก็เสร็จจากภารกิจก็ต้องรีบบึ่งมาเลยนะคะ มางานปลาทู
ก็ยินยินดีต้อนรับเอ้ยผมเสียงดังกว่าพี่ตุ้มนะเนี่ย
เออทำไมไม่เสียงไม่ค่อยดังคะหรือว่าพี่ตุ๊กพูดเบาอ่ะโอ
ครับ
อ่านี่
เคมาแล้วนะคะ
ก็ยินดีต้อนรับพี่ตุ้มรัชนีนะครับ
ก็เป็น
มีวันค่ะ
รัชนีวัน
เป็นเต็นท์ใหญ่เลยแหละครับ
รัชนีวันเกษียณไปแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วพักผ่อน
มีโต๊ะสำหรับ
ใครบอก
ทีนี้
นั่งทานอาหาร
ทีนี้เราก็เลยเชิญเราเชิญ
เรียก
รอบๆก็
เข้ามาเป็นพิธีกรในงานเทศกาลกินปลาทู
มีอาหารสำเร็จ
ปีนี้เป็นครั้งที่
ที่ปรุงจากปลาทูเป็นหลักนะครับ
ยี่สิบห้า นะคะ ก็ถ้าเป็น เอ่อเป็นคนนี้ก็แหม
มาดูอาหาร
เจ
กำลัง
ครับ
กัน อะไรนะ เรียนจบแล้วกำลังทำงานนะคะ
มีกุ้งน้ำพริก
แล้วก็เอ่อเป็นคนที่กำลังมีคุณภาพเต็มที่นะคะ
มีหลายอย่างเลย
เรียกว่ากำลังมีตังค์
ซึ่ง ก็คงจะเหมือนกับงานปฏิการที่เราสั่งสมมาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ แล้วก็ เจอจุดบกพร่อง
หลากหลายเลยครับ
เจอจุดที่เราจะต้องแก้ไขหรือว่าเจอสิ่งใหม่ๆที่
ส่วนใหญ่เป็นอาหารสำเร็จ จะทานที่นี่เอาไปทานที่บ้านก็ได้นะใส่ถุงไปครับ
เราจะ นำมาเสนอให้กับ ผู้เข้ามาเผยแพร่ให้กับแขกต่างบ้านต่างเมืองมาเที่ยวมาชม
เพราะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะอะไรรู้ไหม
เป็นเป็นตัวชูโรงนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ล้ำค่า
แล้วปีนี้เราได้ จี ไอ ของปลาทูมาด้วย
อ๋อ
ซึ่งเป็นปีล่าสุดที่เรา
แม่กลองเราเนี่ยก็ มีชื่อออนนะคะมีชื่อออนมา
ใช่
สักประมาณยี่สิบปีแล้ว
ใช่
ปีนี้ชื่อตอนอะไรคะ
นี่เลยปลาทูแม่กลองและของขึ้น
โอ้ ของขึ้นนี่น่าจะ
คำว่าของขึ้น
ช่วยได้เยอะแยะ
ปลาทูทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่นะทำจากปลาทู
แล้วคะ มีอะไรบ้างคะของ
นี่เลยครับไม่ว่าจะเป็นลิ้นจี่
อ่ะ
ลิ้นจี่แนวมีแนวพิเศษมากของเรา
ใช่
ตั้งแต่ส้มโอ ยังมีหิ่งห้อยตามมาด้วย
อ๋อแสดงว่าต้องดูตรง
อ่ามีโลโก้
ท่านก็ตักใส่ถุงไปทานบ้านนะครับ
อ๋อเอกสารนี้ด้วยนะคะ
ที่แม่กลองดีก็จุดเด่นเหมือนกันนะครับก็เลยนำเสนอปีนี้ถือว่าเป็นนำเสนอแม่ปลาทูแม่กลองอาหาร
เครื่องหมึกเครื่องกุ้งเครื่อง
กุ้งหอยปูปลา
ได้
มาหมดครับปีนี้ครับหลายๆร้านกำลังจัดเมนูนะครับ
เป็นตัวตัวจะขาย
ครับ ตัวละ
ณตัวตัวละยี่สิบห้าบาท
ก็
ถ้าไม่เป็นตัวล่ะ
ส่วนเมนูสำเร็จขายจานละห้าสิบ เป็นอาหารไทยยุคสมัยโบราณ ซึ่งมาประดิษฐ์ประดอยทำกันตรงนี้เลยนะครับท่านใดสนใจก็ไปแวะชิมกันได้
แต่คงไม่มีหมูกระทะนะ
หมูกระทะยังไม่มา
ค่ะ
ดูเหมือนกันนะผมลิขิตนะหมูกระทะ
ไม่มีหมูกระทะนะ
ครับต่อมาก็จะเป็นร้านของคุณวิกานะครับแล้วก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวาน หรือถ้าทานเสร็จแล้วก็จะมีของฝากกลับบ้าน
อ๋อ ดูสวยๆงั้นเลย
ซื้อแบบห่อใส่กลับบ้าน
ปลาทู ได้หมดนะครับ
อ่า
ส่วนด้านหลังสุดด้านในก็จะเป็นของฝากไม่ว่าจะเป็นปลาเค็มปลาทูมันปลาทูสดปลาทูแห้ง
อันนี้แหละที่เขาเรียกว่าของดีเมืองแม่กลองอ่ะ
อ่า แม่กลองปลาทูแม่กลองหน้างอคอหักในนี้เลยนะครับอ่า
อ่า นะคะแล้วก็มีของทะเลแห้งทั้งหลายแหล่
ใช่ครับเยอะแยะมากมาย
ซึ่ง เป็นของฝากที่ใครรักก็ชอบนะคะ
ครับผม
ปลาลงปลาอินทรีอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ้โหชอบมากเลย
คือมา อ่าปลาซีแดดเดียวนะปลาทูหอมปลาทูมันนะมีหมดปลาจวดก็มีนะผมปลาจวดก็มี
อ่า ค่ะ
ปลาปลากระเบนแดดเดียวอย่างนี้โอ้โหเยอะแยะมากไม่ใช่ว่าเฉพาะคนบ้านเราอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
มาใกล้มาไกลได้หมดเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ
การการซื้อการซื้อของปีนี้เหมือนเดิมไหมคะต้องซื้อเป็นคูปองก่อน
อ่าเหมือนเดิมครับใช่ ทุกคูปองเราอยู่ด้านด้านด้านตรงกลาง
ค่ะ
ทีนี้ตกแต่งสวยงามหมดมีทั้งปลา
อันนี้อันนี้ผ้าปลาทู
เลข
ทอง
ทูแดดเดียวเหรอ
ค่ะ
ปลาปลาเดียว
ผ้ามัดย้อมธรรมชาติของคน
อ่า
ใช่
อีสานไหมคะ
ครับของบ้านเราเองเลยครับ
อ่าครับ
ค่ะ
มาจากสวนมะนาวโห
น่ากิน ครับขอบคุณ
จะมีห้าสิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทห้าบาทและห้าบาท
อ่า
เราสามารถฉีกออกเป็นจำนวนกันได้นะครับแล้วก็ใส่
คือหนึ่งแผ่นเนี่ยหนึ่งร้อยบาทใช้สิบวันเลยนะคะเพราะฉะนั้น
หนึ่งร้อยบาท ครับ
ก็ซื้อไว้ก่อนมาถึงรีบไปซื้อคูปองไว้ก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อไม่พอ
กินไม่หมดก็ เก็บไว้หรือจะแลกอื่นก็ได้
อ่า
แลกอื่นนะครับ
ปีหน้านะคะ
อันนี้หน่อดอย
ได้
ด้านในโซนของกลางเราจะ ชิมกันนะครับเคยทานไอติมเนี่ยไอติมปลาทูในเพจอ่ะ
อ๋อที่ว่าเป็น
เป็นเข่งปลาทูอ่ะ
รูป
ใช่
อันนี้เหรอ
เรามีจำหน่ายแล้วนะครับในตอนนี้นะครับอ่า
โทษเหรอครับ แนะนำด้วย
เขาถ่าย อันนี้ขนม
ทุกอย่างมาไว้ในนี้หมดเลย
ปลาแม่กลองปลาทูนึ่ง
โอเค
สิงคโปร์ ลูกปลาทู
ไอติมปลาทู
น้ำปลาทูที่เป็นกิ๊กลูกสิงคโปร์
ก็ด้านใน
อ่า
สี่รสชาติ
นี่อ่ะนี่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 เดี๋ยว อ่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโฆษณาให้จังหวัดหน่อย
เป็นการรวมของดีของจังหวัด
อ๋อ
นี่
สมุทรสงครามนะคะมาไว้ในงาน
หน้างอคอหัก
อ่า
นี้
คุกกี้สิงคโปร์
มาที่เดียว
ครับ
จบครบ
ได้
ปั๊มมะรุปลาทู
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของฝากขนม
อันนี้ข้าวโพด ข้าวโพดม่วง
ผลไม้นะคะหรือว่าของดีๆก็มีให้ช็อปด้วย
ไอศครีมของแม่เมืองมาก็ยังมีอยู่นะ
ส้มโอ ส้มโอขายไงครับ
ส้มโอมีสามลูกร้อยครับสองลูกร้อยก็ลูกละร้อยครับ
ลูกละร้อยสองร้อยสามลูกร้อย
ดีดีช่วยที่
อันนี้มันจะไอ้นี่ ผิวไม่สวย
วันราชการนะคะ สมุทรสงคราม
มามาจาก
แต่
โรงแรมบัฟฟาโลตรงนั้นเป็นคนทำ
แต่ไม่ใช่รสชาติปลาทูเนาะ
ครับ วัตถุเราทำได้ทุกอย่างหลายอย่างนะครับอ่า
เออ
ก็อาหารการกินเรามีเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นคาราวานด้านรอบๆของงานตรงนี้นะครับแล้วก็ภายในงานด้วยยังมีเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
น่ารักจังเลย
คือจริงๆ ถ้าเราไม่มีงานปลาทูเนี่ยเราคงไม่มีการ
กี่เดือนแล้วครับ
เอ่อ รู้นะคะว่าบ้านเราแม่ครัวของเราน่ะเก่งแค่ไหน
โอ้ผู้ชาย โอ้ น่ารักจังเลย
ที่จะนำวัตถุดิบก็คือปลาทูทำได้เป็นร้อยเมนูเลยนะคะตั้งแต่เค้กคุกกี้เนี่ยทำได้หมดเลยนะคะหรือกระทั่งเอ่อเบอร์เกอร์นะคะจ้อปลาทูซึ่งซึ่งผลิตภัณฑ์เดิมนะมานะคะมาถึงเจ็ดร้านนะคะจะมีร้านนภัสสรดอนไหหลอดร้านน้องอี้แล้วก็ร้านคุณเป๋าดอนไหหลอดซึ่งแต่ละร้านนั้นก็มีประวัตินะคะในการทำอาหารขายอาหารมาบางร้านนั้น สามสี่สิบ ปีเลยนะคะก็มีความเจนจัดในรสชาติต่างๆเพราะฉะนั้นเชื่อแน่ว่าวันนี้ท่านได้รับประทานอาหารชิมอาหารแปลกๆที่
อะไรจ๊ะ
นำ
นี่เป็น
ปลาทูต้มมะนาวเป็นรสเด็ดอ่าเมนูเด็ดของทางร้านแนะนำเลยปลาทูต้มมะนาวนะครับปลาถัดมาจะเป็นอะไรเนี่ยน้ำพริก
เป็นเวทีกลางนะครับ ตอนนี้ยัง ประมาณใกล้เที่ยงครับ คงเปิดตอนตอนนี้กำลังตาเตรียมอยู่
ใช่ไหมครับ น้ำพริกกะปิใส่กับ ไข่ชะอม
คงเปิดตอน เย็นๆ แล้วก็
อ๋อมีชะอมด้วยมีชะครามด้วยอ่า
เปิดแสดงตอน
นะประยุกต์ใช้ได้นะครับ
ค่ำคืนนะครับ
ยังมีปลาทูชูชีนะครับอันนี้ปลาทูตาเทียแล้วก็
ก็ เท่าเท่าที่เท่าที่ดูในโบรชัวร์ก็มี
แกงส้มกุ้งสับปะรดนี้นี้
เอ่อจะมีกิจกรรมการ
นี้เรามีแกงคั่วด้วยแกงคั่วแล้วใช้กุ้งนะครับอ่านอกจากปลาทูแล้วยังมีกุ้งด้วยนะครับ
ประกวดร้องเพลงประเภทต่างๆการแสดง
แกงคั่วกุ้งอ่าสับปะรดแล้วก็ยังมีปลาทูยำนะครับปลาทูทอดซอสมะขามเห็นแล้วอ่าแล้วทอดสามรสอ่าทอดกระเทียมอ่า
ก็ ประกวดธิดา ในงานนี้นะครับ ผมเอา
นะอ่า
สั่งผัด
ร้านนี้มีเมนูเด็ดๆหลายอย่างแล้วก็
อะไรนะผัดข้าวผัด
ข้าวผัดปลาทูกุ้งค่ะ
กุ้งปลาท
แกงสู้มใบมะขามอ่อน
แล้วก็จะ รับนี้ด้วยไอ้ปลาดุกฟูไอ้ปลาทูฟูจานหนึ่ง
กับปลาทู นะครับ ใครที่ชอบเมนูบ้านๆครับ
ครับรีวิวอาหารนะครับ
หมดหรือยังคะ
ไล่อาหารมา
ยังครับ
โอ้เยอะจังเลย
หนึ่งสองสามห้าอย่าง
ผมก็พูดแล้วอิ่มเลยนะพี่ตุ้ม
เพื่อนเพื่อนก็ทานแล้ว
พูดแล้วอิ่ม นะต่อไปยังมีน้ำ
<laughs> ช่วงผมไปเดินถ่ายถ่ายไอ้
วุ้นเด็กอ่าวุ้นเด็กน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มสมุนไพรโคโค่
ถ่ายอะ ถ่ายดูรายการอาหารนะ
อโลล่านะครับโคโค่อโลล่านะครับดื่มแล้วชื่นใจ
ตามซุ้มต่างๆเพื่อนเขาก็ทานก่อนแล้ว ผมทานคนเดียว
เป็นน้ำยำดอกมะพร้าวผสมว่านหางจีระเข้
ก็มี ม ข้าวผัดกุ้ง
อ่าโอกิเดี๋ยวผมไปฝากฝากพี่ตุ้มขวดหนึ่งเออ
ปลาทู นะครับ แล้วก็
มีของฝากแล้ว
ปลาทูฟูนะ
ครับส่วนด้านด้านในตรงนี้เรามี
ปลาทูฟู <laughs> เรามีแต่ปลาดุกฟูนะนี่ปลาทูฟู
สะพานข้าม ทางเชื่อมจากสวนบัวภาพนะครับเพื่อให้ท่านผู้เกียรติได้เดินทางมาโดยไม่ต้องประตูหน้านะครับแล้วก็ต่อประตูรั้วเลยท่านสะดวกเดินมาจะเจอร้านเลย
ผมก็เรียก เรียกแล้วเรียกอีกว่าปลาดุกฟูเขาบอกปลาทูฟูหมูไม่เกินยี่ห้านะ เพราะเงิน งาน งานปลาทูก็เลยเป็นปลาทูฟู
ร้านน้ำปลา
อันนี้ก็เป็น
ร้านนี้ร้านอะไรเต็มเต็มในงานนี้คือร้านน้ำปลา
น้ำ น้ำจิ้มสำหรับ
ร้านของ
สำหรับราดไอ้ปลาทูฟูนะครับ
บริษัทโรงงานน้ำปลาจาก
แล้วก็
จากสุวรรณนะครับแล้วก็เสาวรส
อันนี้ ใส่ถุงนี้ถุงห้าสิบหมด
แล้วก็น้ำปลาแท้ ใช่ซีฟู้ดมาเอง
<laughs> จะไปทานบ้านนะครับก็มี
น้ำปลามีตั้ง
ตั้งโต๊ะแล้วนะ
ตั้งตั้งบริการอยู่บนโต๊ะด้วยนะ
แกงคั่วสับปะรด
ใช่
คะ
เห็นไหมตั้งไว้แล้วตั้งตั้งแล้ว
ปลาทูแล้วก็กุ้งนะ
และถัดจากร้านน้ำปลาเค็มๆก็เป็นของหวาน
อันนี้
ไอศกรีมอัมพวาบางแค
อันนี้
ของดีมาเหมือนเดิมมากันทุกปีนะครับตรงนี้ก็ยังมีข้าวเกรียบปลาทูให้ทานด้วยนะครับ
อ่าจำไม่ได้แล้ว อ่าผัดอะไรนะผัดปลาทู
ถัดมาจะเป็นสถาบันการเรียนรู้ท่องเที่ยวชุมชนครับมีหน้าหนุ่มหล่อๆเยอะแยะมากมายเลยคุณคุณหน้า
<laughs> ผัดปลาทู อันนี้เป็นกุ้ง กุ้งหวาน นะครับ ใส่ถุงนี้เอาไปทานบ้าน ทั้งหมดที่ถุงละห้าสิบหมด นี่ก็จานห้าสิบ
นะ ก็หนุ่มหล่อๆตรงเนี้ยคุณคุณหน้าอยู่
ชวนเพื่อนทานปลาทูปูเล่น
นะไม่ว่าจะ ไทยบำรุงธรรมเขาบอกว่าเป็นศิษย์เก่ามอชี
เขาก็ไม่ทานเขาอิ่มแล้วช่วงผมไปหาถ่าย
บุคลิกแล้วก็สุขภาพ
<laughs> ถ่าย ถ่ายรายการอาหารตามซุ้มต่างๆนะครับ ครับ
หมดหรือยังคะคุณพายุมาศ
ยังครับ
ครับ
ไม่ใช่ผมร้านโป๊ะปลาทู
ครับ
อยู่ใกล้เลยมองไม่เห็นร้านโป๊ะปลาทูนะมีข้าวมันปลาทูให้ทานด้วยอร่อยอร่อยลองมาชิมกันดูนะครับผมก็เดินอิ่มแล้ว
ก็ เดินทาง จากมหาชัยมาแม่กลองครับโดยรถไฟ ก็สนุกดี <laughs>
เดินดูอิ่มแล้วเอาน้ำสมุนไพรให้ฟัง
บนรถไฟนี่ นักท่องเที่ยวมากมายเลยครับ
โอ้เยอะแยะมากมายนะครับหลายอย่างบางร้านก็ยังเตรียมไม่ทันเตรียมไม่เสร็จนะครับ
มากเป็นพิเศษที่เคยเดินทางมา รถไฟสายนี้นะครับ
ส่วนขนมอาลัวเนี่ยขายอยู่ตรงนี้เองแสดง
ทีนี้ มาถึงงาน
ขนมอาลัว
ไม่ได้
ก็ได้อาหารหลายอย่างสี่ห้าอย่าง
อาลัวปลาทูเป็นปลาทูตัวเล็กๆสวยงาม
ทำเป็นรูปตัว
อย่างที่
รูปปลาทู
ปลา
รีวิวไปแล้ว
ใช่ ครับ
ก็
นะครับ
ค่ะก็
แล้วมาคือ
เป็น
บรรยากาศในงานก็คล้ายๆกับปีที่แล้วนะครับก็
อาหารทั้งของคาวของหวานนะคะที่มี
หลากหลาย นะ
อยู่ใน
เป็นอาหาร
ซุ้มอยู่ในเต็นท์
อาหารสำเร็จเป็นหลัก
ขายอาหารในวันนี้นะคะก็
มีที่ทำจากปลาทูแล้วก็
รับประทานของคาวเสร็จแล้วก็อย่าลืมรับประทานของหวานด้วยนะคะ
อาหาร สัตว์ทะเลอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็มีผลไม้
สำหรับกิจกรรมงานปลาทูสิบวันที่เรามีนำเสนอนั้นนะคะนอกจากจะมีอาหารอร่อยๆแล้วเนี่ยเรายังมี
สินค้าอื่นๆนะครับโดยรอบ ก็ เอ่ อโซนรอบๆก็มีขายต้นไม้พันไม้
กิจกรรมภาคกลางคืนด้วยนะคะอย่างวันนี้วันศุกร์ที่แปดธันวา
ดูเหมือนจะมีเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับเดินไม่ทั่วมันร้อนมาก
เอ่อเวลาสิบเก้านาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกานะคะเป็นการแสดง
มาช่วงกลางวันช่วงเที่ยง
ของนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆนะคะแล้วก็ ยี่สิบถึงยี่สิบสองนาฬิกาเป็นการแสดงดนตรีนะคะในวันเสาร์ที่เก้านะคะเวลา
แล้วก็ รอบๆโซนนอกๆก็จะเหมือน อ่างาน
สิบแปดถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
ตลาดนัดทั่วๆไป
จะมีการ
มีของใช้ต่างๆนะครับ
ประกวดแม่กลอง Music Award นะคะแล้วก็วันอาทิตย์ที่
เสื้อผ้า ขนม
สิบนะคะเวลาสิบแปดถึง
นะครับ
ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นการประกวดแม่กลอง
ก็
Music Award เหมือนกันนะคะ
ก็ทานอาหารแล้วก็ก็จะเดินเที่ยวอีก
วันจันทร์ที่ สิบเอ็ดธันวานะคะวันนี้ตรงอีกคุ้นเคยในเวลา
นิดนึงนะครับ ก็คง ไม่ได้เดินไป
สิบแปดถึง สิบเก้านาฬิกาเป็นการแสดงของนักเรียนนะคะแล้วก็สิบเก้านาฬิกาถึงยี่สิบสองนาฬิกาเป็นการประกวดธิดาปลาทู
ทั่วทั้งงานเนาะ เพราะว่า อ่าหลายซุ้มก็ยังไม่เปิดเพราะเป็นวันแรกแล้วก็ อ่า
ของปี
อ่าทางโฆษก
สองศูนย์สองสาม นะคะปีนี้มีประกวดสาวงามด้วยซึ่งก็ทราบว่ามีผู้เข้างานกันหลายท่านเลยนะคะ
อ่ากองอำนวยการบอกว่าจะมีประกวด อ่าธิดาปลาทู ด้วยนะครับ ก็คงช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับ
ก็มาช่วยกันเชียร์นะคะว่าใครจะเป็นธิดาปลาทูของปีสองพันยี่สิบสอง
ก็ ช่วงนี้ก็ขออนุญาต ทานอาหารก่อนนะครับ
นะคะ
ครับ
ในวันอังคารนะคะ แปดถึง สิบเก้านาฬิกาเป็นการแสดง
ที่สถานีแม่กลองที่นี่สถานีแม่กลองก่อนท่านผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำไว้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวต่อไปจะออกจากสถานีในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ขบวนรถเที่ยวต่อไปจะออกจากสถานีในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ